สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมมาเล่น Core Keeper อีกเช่นเคย ต่อจากคลิปที่แล้วผลิตไฟฟ้ามาเพื่อจะฟักไข่ ตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งเลย ใช้นี่ไปก่อนแล้วกัน อันนี้ โอเค ต้องมีไอ้นี่นี่หัวรดน้ำ โอเค เราต้องใช้ทองแดง4ก้อน มาคราฟ บัวรดน้ำ นี่ไง แล้วก็ไปเติมน้ำนะ ตรงไหนมีน้ำบ้าง นี่ ตรงนี้ คลิกขวา เราได้แล้ว ปลูกตรงไหนดีเนี่ย เอาตรงนี้ด้วย เฮ้ย เห็ด ว้าว น้องเห็ดมาแล้วจ้า มาเลยน้องเห็ด 2ตัวเลยเหรอ ตรงนี้ยังไม่ได้สำรวจเลย เดี๋ยวลองสำรวจดูก่อน มีลาด้วย มีพื้นลา ขุดขึ้นมา เดี๋ยวผมจะขุดตรงแถวนี้ให้มันเป็นพื้นที่เรียบๆ จะได้เอาไว้ปลูกผัก ปลูกพืช จะทำเป็นแปลงผักตรงนี้นะ เราได้อย่างนี้แล้ว ต่อไปก็ไม่ได้เตรียมเมล็ดมาเนี่ยว่ะ เราจะขุดกี่ช่องดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เอาตรงนี้ แล้วก็รดน้ำ นี่เมล็ดโรยโคตรเยอะอะ เมล็ดพริกไทยระเบิด ฮาร์ดเบอร์รี่ นุ่นด้วง มา พังแล้ว นี่ไง เราทำมันนี่ได้นี่ เอามาซ่อมแซมได้ 5ไม้กับ 5ทองแดง 5ไม้กับ 5ทองแดง เราจะสร้างโต๊ะนี้มาเพื่อซ่อมแซมได้ ตัวนี้เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ซ่อมแซมสิ่งของนั่นเอง นี่ สามารถซ่อมแซมกด แต่มันจะใช้เศษชิ้นส่วน ซึ่งเราไม่มี หาจากไหนล่ะ เศษชิ้นส่วนก็คือหาจากนี่ มันคือการทำลายนั่นเอง พอทำลายปุ๊บ เราจะได้เศษชิ้นส่วนมา เอาอันนี้ เนี่ย เราจะซ่อมแซมใช่ไหม เรามีเศษชิ้นส่วน2อัน ตี ก็จะได้หายไปอันหนึ่ง แล้วก็จะกู้คืนมาได้ สามารถใช้ซ้ำได้แล้ว ส่วนอันนี้คือเสริมกำลัง ถ้าใครเคยเล่น Minecraft ก็มันจะคล้ายๆเหมือน Enchant อย่างนั้นอะ โอเค ไปปลูกผักต่อดีกว่า สามารถทำได้แบบว่า4ช่องเลย ว้าว สุดยอด พื้นที่นี้ผมจะปลูกเป็น hard berry แล้วกัน ปลูกไว้เลย พื้นที่นี้ผมจะปลูกเป็นพริกไทยระเบิด ตรงนี้ยังเหลือพื้นที่อยู่ก็ปลูกไป พอดี เรียบร้อย รดน้ำ โอเค เดี๋ยวเราเก็บของไว้ก่อนเลย เราจะไป ผจญภัยต่อละ ไปหาแร่เหมือนเดิม ต้องการแร่ไม้ก็หมด เออว่ะ <laughs> นี่ชอบลืมตลอดเลย จะปลูกไอเนี่ยเมล็ดพันธุ์รากเนี่ย เพราะว่าไม้เรา จะหมดแล้ว เราก็ต้องไอ้นี่ไว้ก่อน ปลูก เราปลูกเสร็จแล้ว เก็บไปเลย เราจะไปขุดที่ไหนต่อดี ตรงแถวๆนี้แล้วกัน ตรงนี้แหละ ขุดเลย ขุดยาวไปด้านซ้าย เพื่อจะเจอของอะไรดีๆ ตรงนี้มีแหละ ตรงนี้มีอะไรบ้าง เห็นมีไม้ มีเห็ด เฮ้ย น้องเห็ด น้องเห็ดเต็มไปหมด โห ติดไม้เหรอเพื่อน ว่าไงน้องสลาม สู้กันเปล่า นี่เนี่ย ข้างล่าง เหมือนมีอะไรบางอย่าง เดี๋ยวลงไปดู เหมือนจะเป็นซากอะไรสักอย่าง อุ้ย เห็ดเต็มเลย ว้าว ใจเย็นน้องเห็ด ก็ค่อยคุยกัน เห็ดมหาศาล โอ้โห มาเยอะมาก เอาไม้มา โอเค เราไปกันต่อ เราสำรวจตรงนี้ต่อดีกว่า มีอะไรหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีอะไรนะ ตรงนี้มีอะไรให้ขุดด้วย กาบะ ได้มาเล็กแล้วเหรอ ได้อะไรสักอย่างอะ ช่างมัน ฮาร์ดเบอร์รี่ เอามาเลย โอ้ ตรงนี้พื้นที่ทรายขรุขระมากเลย อยากให้เราไป ไม่อยากให้เราไปเหรอ เฮ้ย TNT ต้องขุดแล้วก็ถอย หนึ่ง สอง สาม ไปแล้ว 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 โอ้โห ระเบิดกันกระจุยกระจาย ตรงนี้เหมือนพื้นที่สีเทานั่นอะ โบราณสถานที่ถูกลืม เอ้า เราข้ามมาเจอ เขาเรียกอะไรอะ <coughs> ข้ามมาเจอฝั่งเหล็กซะแล้ว ตอนที่ดีบุกยังไม่มี <laughs> โอเค ขุดโคตรยากเลย อุ๊ มันแม่งขุดไม่ได้นะว่ะ ใช่ปะ ใช่ มันต้องใช้ มันขุดได้แต่มันต้องขุดนานมากกว่าจะขุดได้สักก้อน ดูดิ ได้เหล็กมา3ก้อน ขุดเป็นชั่วโมงไงอย่างเงี้ย ผมว่าไปหาแร่ดีบุกก่อนดีกว่า แล้วค่อยมาขุด ข้ามสเต็ป ไม่งั้นเสียเวลาแน่ ทั้งที่ผมเจอแต่ไอเขาเรียกอะไร ทั้งที่ผมเจอแต่ทองแดงเนี่ย ไม่เจอดีบุกเลย copper ยังไงก็ต้องใช้ก็ขุดไว้ก่อนละ อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่มี เจอบ้าน ของใครไม่รู้ หมวกชาวนา อันนี้เหรอ <coughs> อันนี้คืออะไร ฮะ โถส้วม ช่างมัน ขอขโมยของหน่อยครับ ขโมยให้หมดเลย เอาเห็ดมาด้วย เห็ดเยอะจัง ว่าไงน้องเห็ด ทำอะไรอยู่ ผมรู้สึกว่าไปโซนทางด้านซ้ายเนี่ย จะไม่เจอดีบุก ถ้าจะไปหาดีบุก ต้องเป็นโซนสีแบบส้มๆอย่างเงี้ย ไม่ใช่สีส้มสิ สีไข่ สีไข่ไข่ ต้องไปโซนสีไข่เพื่อที่จะหาดีบุก ผมว่าน่าจะใช่ ถ้างั้นรออะไรล่ะ ไปหาดีบุกดีกว่า เอ้ยว่าไงน้องวัว ทำไรอะ มันใช่วัวใช่ปะ ตัวเนี้ย ผมไม่รู้ ไปแล้ว เราขุดมาถึงทางนี้ อ๋อ ไอ้ตรงนี้มัน คือบอสตัวที่สองมั้ง ถ้าจำไม่ผิด น่าจะเป็นบอสที่แบบว่าเหมือนรถด่วนอะ มันจะขับวนไปวนมารอบสนาม ไม่ใช่รอบ รอบตรงเนี้ย มันจะขับวนกันแบบว่า <laughs> วนทำไมไม่รู้ ตัวคล้ายๆหนอนหน่อย เดี๋ยวเพิ่งยุ่งกับไอ้หนอนเลย เรามาขุดแร่ดีกว่า สลาม ตายซะ โอ้ยมันหนืด หนืดจังเลย ขุดออกไป เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเอาอีกแล้วอ่ะ เหมือนครั้งที่แล้วเลย ไอ้หนอน ไอ้ เออ ถามจริง อื้อหือ มันกินกันอย่าง อร่อยอร่อย มาฉันไม่กลัวแกแล้ว ตีถอย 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 ตี ตี อืม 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 โดนซะ ยังมีตัว อุ้ย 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 มันเจ็บ รู้ไหม มันเจ็บ อย่ากิน มองไม่เห็นรู้ไหมเนี่ย อุ้ย เจ็บ โอ้โห เลือดจะหมดแล้ว โอ้ ฟื้นก่อน ฟื้นก่อน ไอ้หนอนพวกนี้แม่งอันตราย โคตร ก็ยังมีตัว <laughs> เพื่อนนายตายหมดแล้วเพื่อน ของอะไรไม่รู้เต็มตัวเลยเนี่ย ดีบุกได้แล้ว อุ้ยระเบิด โอ้โห ตกใจหมด อันตราย อันตราย <laughs> ขุดอยู่ดีๆก็เจอระเบิด ได้หน้าแหกกันพอดี อะไรเนี่ยที่นี่มันที่ไหน ไม่เห็ดเยอะแปลกๆเนี่ย ฮะอะไรอ่ะมันคืออะไร น่าจะเป็นของมีค่าหรือเปล่า ใช่เอาไว้ขายของ อันนี้คือ ของมีค่า อุ้ยตัวอะไรนั่นน่ะ ชิบหายละ เดี๋ยว เกือบตาย โอ้ตัวอะไรวะน่ะมันบอกว่าเราตีไม่ได้ เมื่อกี้เห็นขึ้นมาอยู่ ก็งงเลยทำไมตีไม่ได้ว่ามันแข็งเกินไปที่จะตี นึกว่าผมจะตีมันไม่ได้ละ <laughs> โอ้ my อือหือมันอยู่กันเยอะมาก <laughs> โอเค แล้วว่าเราไม่ยุ่งดีกว่านี่มันเป็นรังโจรชัดๆเลย ผมว่าผมควรอุดไว้ เดี๋ยวแม่งบุกมาถล่มบ้านผมมันจะเป็นยังไงอะไรเนี่ย ทิ้งไป สิ่งของอะไรไม่ใช้ทิ้ง ตัวนี้วาง ผมจะคราฟอุปกรณ์ให้โหดกว่านี้ค่อยไปสู้กับพวกมัน แร่ดีบุกนี่ค่อนข้างที่จะหายากเลย ได้ขุดมาตั้งนานก็ได้แค่5ก้อน น้อยมาก กลับบ้านมาแล้ว เป็นไงบ้าง เฮ้ย เปิดกล่องเก็บใช้เปิดกล่องเก็บของคืออะไร คืออะไรเนี่ย คลิกขวา ฮะ ตัวอะไรเนี่ย สัตว์เลี้ยงเหรอ ว่าไงน้องหมา อุ้ย น่ารัก เฮ้ย มีน้องหมาแล้ว ว้าว เดินตามซะด้วย มันใช่น้องหมาปะ แต่เหมือนหมามากเลย โอเค คือน้องหมา Damage 11 ถึง 13 damage คิดโอกาส critical โอ้ ระยะเวลาตัน นานขึ้น เพื่อนที่แสนดี โอเค เพื่อนที่แสนดีมาเลย เราได้มีสัตว์เลี้ยงมาแล้ว เป็นเรื่องที่ดีมากๆ เก็บของก่อน ของเยอะมากเลย เอาไป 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 หนม สัตว์เลี้ยงอัดเม็ด ใช้ให้สัตว์เลี้ยงกินเพื่อเพิ่มค่าประสบการณ์ขึ้น 50 หน่วย โอ้ กินไหมเจ้าหมา ให้มันกินได้ปะ คลิกขวา ว้าว กินไปแล้ว 50 หน่วย โอ้ น้องหมามีความสุขก็ดีใจ โอเค พืชเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็ เก็บเกี่ยวได้แล้ว ขุดมาให้หมด ปลูกคืน หมาเนี่ยมันตามไปทุกที่เลยนะเนี่ย รากไม้เราโตขึ้นแล้ว เก็บเกี่ยวเหมือนกัน เอามาเลย พื้นที่มันเดินยากชิบเป้งเลย เดี๋ยวนี่สร้างทางไว้เลย จะได้เดินง่ายๆหน่อย โอเค เสร็จสิ้น เราก็ ยัง เราจะทำอาหารกันดีกว่า เรายังไม่เคยทำ2อันนี้เลยนี่ ใช่ปะ ทิวลิปเรืองแสงกับพริกไทยระเบิด ดีบุก ขุดเร็วขึ้น แล้วก็เอานี่มาเลย ต้องใช้เหมือนกัน ขวาน โว้ ดูท่าทางน่าจะแรง อยากใช้ดี อยากลองใช้ดูอะ แต่แท่งดีบุกไม่พอ สลัดทิวลิป โอ้ ตัวเรืองแสง เราจะไปขุดกันต่อ เพราะเราได้ ขวานเจาะดีบุกมาแล้ว น่าจะขุดไวขึ้นเยอะ ขุดแถวนี้แล้วกัน เพราะตรงนี้ไม่ได้ขุด โอเค ไปกันเลย โอ้ ขุดเร็วมาก โอ้โห ของดีจริง แป๊บๆขุดมานี่ละ อุ้ยสัตว์ เจ้าหมาสู้เขา ว้าว สุดยอดเลย เจ้าหมาเก่งมาก <laughs> หมาเรานี่เก่งจริงๆ เฮ้ย ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยเนี่ยหว่า ชื่อหมาน้อยตัวนี้ชื่ออะไรดี ผมจะบอกก่อนว่าเซนส์การตั้งชื่อผมแย่ เพราะงั้นก็อย่าคาดหวังอะไรมากแล้วกัน <laughs> เพราะงั้นผมขอคิดแป๊บ เจ้าหมาน้อยตัวนี้จะชื่ออะไรดี เอ้ย สีขนมันเป็นสีแบบออกจากทองแดงด้วย ชื่อว่าทองแดงแล้วกัน <laughs> เออ ง่ายดีนะ ผมว่านะ เออ ว้าว นี่มันโซนใหม่เหรอ ไม่ใช่ดิ เฮ้ย นี่ กัดมันเลยเจ้าทองแดง มันจะตายให้เราไหมเนี่ย เดี๋ยวสู้เอง โอ้ โอ้ล่ะ โอ้ล่ะ สู้มันเข้า กัดมาเลย ทองแดง ระหว่างที่ทองแดงกัดอยู่ก็ขุด เหมือนพวกเจ้ามอนเตอร์พวกนี้มันไม่ตีสัตว์เลี้ยงเราด้วยนะ กัดมันสิ นี่ มันไม่ตี ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี โอ้ย ดาบพังแล้ว เฮ้อ ทำไงดีล่ะเนี่ย ไม่มีดาบ จะสู้ยังไง ที่นี่มันที่ไหน โอ้ มีหีบ เมล็ดเต็มเลย เอาหีบมาด้วย โอ้ย ไม่มีดาบเนี่ยว่ะ จะตียังไงอะ ตีมือเปล่าเหรอ ตีไม่เข้าอย่างเงี้ย ถอยดีกว่า ถอยดีกว่า จะเลี้ยงผมเวล126มันจะพัฒนาร่างไหม <laughs> พูดซะเป็นโปเกมอนเลย โอเค ไปไหนต่อดีเนี่ย ผมอยากขุดแร่ต่อ เพราะว่าไม่มีแร่ดีบุก จะได้ทำอาวุธใหม่เลย มันต้องไปโซนตรงนี้สิใช่ปะ เออ มาโซนนี่มันก็ไม่มีดีบุกหรอก ขุดยังไงอะ อะ คืออะไรอะ มอสดินเหนียว ไม่รู้แฮะมันคืออะไร <laughs> น้องหมานั่งด้วย เจอแร่ทอง มันตัวอะไร อุ้ย มันยิง monster เนี่ยว่ะ ดูท่าน่าจะสู้ยาก ทำไงดีล่ะนี่ จะมีแร่ตรงไหนเราขุดได้บ้าง จะได้มีอาวุธใหม่สักที ผมแค่มาขุดแร่ยังไม่สู้กับพวก monster พวกนี้ โอ้ my god เห็นนั่นไหม หนอนยักษ์ ไอตัวนั้นก็เป็นบอส บอสที่โคตรอันตรายเลย ขุดขึ้นไปมีหวังเจอ monster พวกนั้นแน่ ตอนนี้พวกเรายังสู้ไม่ได้ ใช่ไหมเจ้าหมาน้อย เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย เฮ้ย มันกัดสตันติดสตันด้วยเหรอ หมาน้อยเรา ยอด เนี่ย ได้แร่ดีบุกมาอันเดียว ทำไมมันน้อยจังเนี่ย ต้องไปฝั่งนู้นสักหน่อย ถ้าผมยังไม่ได้แร่ดีบุกเยอะกว่านี้ ผมจะไม่กลับบ้าน ต้องมีแร่ดีบุกตรงเนี้ย ข้างล่างเหมือนมีอะไรด้วย คุณลงไปดู ว้าว หนอนยักษ์อีกแล้ว โอ้ แร่ดีบุกเต็มเลย โอ้ ระเบิด อ้าว แค่ลูกเดียวเหรอ เฮ้ย ตัวอะไรนั่นอะ ไปดีกว่า อย่าเพิ่งไปยุ่งเลย <laughs> เราก็ขุดมาได้ 28 ก้อนแล้ว แท่งดีบุก เอ้ย แร่ดีบุกของเรา โอเค กลับบ้านดีกว่า ผมขุดมาแบบว่า เนี่ย ขุดจากทางนี้ นี่ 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 <laughs> ลงมาเป็นขั้นบันไดเลย จะได้ครับ กลับบ้านจะได้ไปครับอาวุธใหม่ เพื่อมาต่อกรไอ้เจ้าพวก monster ที่เราสู้ไม่ได้นะ แล้วมันกลับบ้านยังไงเนี่ย ทางไหนในบ้านเรา โอเค ตรงมานี่เลย โอเค กลับถึงบ้านแล้ว สัตว์เลี้ยง ยังไม่ได้ <laughs> เราเผาแรกกันเลย เตาเผาต้องเยอะขึ้นแล้วมั้ง ถ้าทางต้องคราฟเตาเผาเพิ่ม เตาเผาสร้างอีกอัน วางนี่ ไปเผา แร่ทองยังไม่ได้เผาเลย ปล่อยไปก่อน ยังไม่ได้ใช้ เอาไปสลายเลย บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะเจ้าดาบ แล้วก็มา อันนี้มันต้องเสริมเป็น โอเค เราซ่อมแล้ว แต่ของพวกนี้เราก็ไม่ได้ใช้แล้วนี่ ก็เอาไปทิ้ง นี่เราได้อาวุธใหม่แล้ว ก็จะแรงขึ้น ว้าว โอเค ครับกระเป๋านี้เสร็จผมก็จะจบคลิปแล้ว มา เราจะได้มีกระเป๋า ช่องเก็บของเยอะขึ้น โอ้ อันนี้เอาไปย่อยสลายได้ไหม โอเค ได้มาหนึ่ง อ้าว สลามมาจากไหนเนี่ย มาลองเทสหน่อย โอ้ ตีทีเดียวตาย สุดยอดเลยว่ะ อาวุธใหม่นี่โคตรดี มีกำลังใจเล่นเยอะขึ้นเลย โอเค ก็ถึงเวลาละ วันนี้ผมก็ได้ทำแปลงปลูกผักที่ผมอยากทำตั้งแต่คลิปแรก แล้วก็ได้สัตว์เลี้ยงมาตามที่ผมอยากได้ โอเค งั้น พาร์ทนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า